ยินดีต้อนรับสู่บริษัท เฮลเฮิร์บ เซนเตอร์ นะคะ ดิฉันพิชาพัฒน์วันชัย ปัจจุบันนะคะ เป็นกรรมการบริษัทค่ะ บริษัทของเรานะคะดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ แล้วก็การแปรรูปสมุนไพรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาขอแนะนำกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาวะองค์กรนะคะ ที่เราเนี่ยทำร่วมกัน SHAP นะคะ หรือว่า แซม นั่นเองค่ะ แรกนะคะ กิจกรรม Happy Body นะคะ การออกกำลังกายวัดค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็การให้คำปรึกษาด้านสุขภาพนะคะ เพื่อให้พนักงานมีสุขภาพที่ดีขึ้น ลดการลาป่วยนะคะ แล้วก็มีพลังงานในการทำงานที่มากขึ้นค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ Happy Heart ค่ะ กิจกรรมเสริมสร้างความรู้สึกดีในที่ทำงานนะคะ เช่นการรับฟังความคิดเห็น และการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความความรู้สึกเชื่อมโยง และก็สนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ อบรมแล้วก็เวิร์กช็อปต่างๆ เช่นการทำสบู่ แล้วก็น้ำหอม diffuser นะคะ เพื่อเสริมสร้างทักษะใหม่ๆ สามารถสร้างรายได้เสริม และก็เพิ่มความมั่นคงทางด้านการเงินได้ด้วยนะคะ ที่รีแลกซ์ค่ะ พื้นที่พักผ่อนและกิจกรรมผ่อนคลาย เช่นการนวด เพื่อให้พนักงานรู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดนะคะ แล้วก็เพิ่มสมาธิในการทำงานด้วยค่ะ ค่ะ อบรมในเรื่องของการออม การทำบัญชีการเงินและรายจ่ายนะคะ เพื่อจะช่วยให้พนักงานของเรานะคะ วางแผนการเงินได้ดีขึ้นนะคะ มีเงินออมที่เป็นระบบ แล้วก็ควบคุมรายจ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมนะคะ ในกิจกรรมเพื่อสังคมและก็ชุมชนค่ะ เช่น โครงการจิตอาสาและกิจกรรมเพื่อการกุศลนะคะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและการสนับสนุนของสังคมค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการนะคะ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ทำให้สุขภาพกาย สุขภาพใจนะคะ ผ่อนคลายก็จะช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้น เสริมสร้างทีมเวิร์คขององค์กรนะคะ ช่วยในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ และก็ความสามัคคีในองค์กรค่ะ ลดความเครียด เนื่องจากกิจกรรมต่างๆนะคะ ทำให้พนักงานของเราเนี่ยผ่อนคลายความตึงเครียดได้อย่างดีเลยค่ะ เป็นการรักษาฐานของพนักงานด้วยนะคะ สร้างความพึงพอใจ และก็ความผูกพันต่อบริษัทให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นการพัฒนาทักษะและการเงินที่มั่นคง ทำให้พนักงานของเรานะคะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการจัดการการเงินที่ดีขึ้นค่ะ สร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี เมื่อพนักงานรู้สึกดีและมีความสุขในการทำงานแล้ว ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีขึ้นค่ะ พนักงานมีความสุขทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่บ้าน และท้ายที่สุดนะคะ สภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะช่วยให้ ประสิทธิภาพการทำงาน ของเราเนี่ยดีแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณโครงการแซบนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่จากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ